ตักเข้าไปค่ะ
และก็ yogurt บ้านๆทำเอง สวัสดีค่ะ มีนาเองนะคะ มาพบกันอีกรอบ วันนี้มาชวนทำโยเกิร์ตกันค่ะ แต่ว่าจะบอกเคล็ดลับและเทคนิคว่าทำยังไงให้เขาเป็นก้อนแข็งแบบนี้ หรือที่เรียกว่า greek yogurt นั่นเอง เป็นยังไง ไม่ว่าจะทำใส่ในหม้อนะคะ หม้อแกงบ้านเราธรรมดานี่แหละค่ะ หรือจะทำใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดอันเล็กๆ ก็แข็งได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้สามารถเก็บได้เจ็ดวันนะคะ ในตู้เย็น อยากให้ทุกคนลองค่ะ ทำได้ง่ายๆนะคะ แค่มีนมอยู่ที่บ้าน
เราจะต้มนมนะคะ ต้มนมให้เดือด นมอะไรก็ได้ค่ะ นมกล่องนะคะ นมมีนาแนะนำเป็นนมไขมันเต็มนะ ถ้านมไขมันเต็มอ่ะจะทำโยเกิร์ตออกมาอร่อยมาก แต่ว่าถ้าใครอยากได้นม low fat นะคะ ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ต้มค่ะ เนี่ยพอเขาเดือดแล้วเขาจะล้น เขาจะมีฟองเห็นไหมคะ เราจะทำอย่างนี้ เราจะหรี่แก๊สอ่อนสุดนะคะ แล้วเราจะทำแบบนี้ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ก็คือยังตั้งไฟอยู่ เราจะไล่น้ำออกจากนมค่ะ ให้มันเหลือหัวนมจริงๆ นี่แหละจะได้โยเกิร์ตที่ค่อนข้างแข็งและไม่เหลวนะคะ เห็นไหมคะ ภาชนะที่ต้มนมต้องใหญ่กว่านะคะ อย่า อย่าต้มปิ่ม เพราะว่าถ้าต้มปิ่มนมจะล้น ใช้ภาชนะใหญ่ๆหน่อย เวลานมเขาเดือดมันจะได้ไม่ล้น เนี่ยค่ะนมเขาเดือดแล้วมีนาจะทำแบบเนี้ย หรือว่าคนก็ได้แล้วก็ตักนี้ ประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะคะ ก็อย่าให้เขาล้นนะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊ส กี่ลิตรเดี๋ยวมาว่ากันนะนมอ่ะ มีนา สิบ นาทีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ หลังจากทำแบบนี้ หรี่ไฟอ่อนสุดนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ เขาก็จะเดือดอุ่ยๆอ่ะ เดือดแบบเดือดอ่อนๆนะคะ ประมาณ สิบ นาทีเห็นไหมคะว่าขอบนมเขาจะลดลง ปิดแก๊สค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาทำกันต่อ พอต้มนมเสร็จนะคะ เราก็จะทิ้งเอาไว้ให้เขาอุ่นๆ เอาเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยนะคะวัด เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยไปซื้อมานะ ถ้าอยากได้โยเกิร์ตแข็งๆเนี่ย ก็คือเขาจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศา หรือเอานิ้วก้อยเราเนี่ยค่ะ จุ่มลงไปในนม นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วเราทนได้ ก็คือใช้ได้ อย่าให้ร้อนมากนะคะ เนี่ยเห็นไหมของมีนาประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม อย่างเงี้ยใช้ได้ค่ะ ไขมันที่หน้านมเนี่ยค่ะ มีนาไม่ช้อนทิ้งนะ มีนาจะแหวะเขามานิดนึง แหวะแหวะ <laughs> แถวบ้านเรียกแหวะ นี่ ก็คืออ่ะ เอาเขามาหน่อยหนึ่ง
ตัวนี้ประมาณ สี่สิบสอง องศานะคะ หรือว่าเอานิ้วจุ่มเนี่ยคนมันคนคนข้างใต้เนี่ยให้ความร้อนมันขึ้นมา เอานิ้วจุ่มค่ะลงไป แล้วก็นับ หนึ่งถึงสิบ ถ้าทนความร้อนได้นะคะ สบายๆ แปลว่าใช้ได้ แต่ว่าถ้านมเราเย็นเกินไป เราเอาไปต้มใหม่ได้ค่ะ หัวเชื้อนะคะ มีนำแนะนำเป็นของบัลแกเรียนะ เพราะว่าหัวเชื้อแบบไหน ถ้าสมมุติเราใช้หัวเชื้อเหลว เราจะได้ yogurt ที่เหลว ถ้าเราใช้หัวเชื้อแข็ง เราจะได้ yogurt ที่แข็ง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของจุลินทรีย์ที่อยู่ในตัว yogurt ของแต่ละยี่ห้อด้วยนะคะ บางคนทำมามีความหนืด ถามมีนาคุณมีนาคะ ทำไมมีความหนืด มันคือนมและจุลิจุลจุล จุลินทรีย์นมค่ะ ของนมของ yogurt ในแต่ละยี่ห้อนะคะ ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตัวนี้ประมาณ สามลิตรครึ่ง ก็คือประมาณ สามกิโลครึ่ง ใส่ไปค่ะ อย่างน้อยนะ สมมุติว่าบางคนทำแค่แบบนิดเดียว ทำแค่ถ้วยเดียวนะคะ ใส่หัวเชื้อไปอย่างน้อยประมาณ บอกเลยนะ นิดเดียวก็ต้องใส่หัวเชื้อไปประมาณ สองช้อนโต๊ะพูนๆ แต่ว่าถ้าทำเป็นแบบมีนาเนี่ย ทำเป็นแบบมีนาเนี่ย ใส่ไปเถอะค่ะ ใส่หัวเชื้อเยอะๆ หัวเชื้อก็คือ yogurt ที่เราไปซื้อตามร้านนั่นแหละนะคะ ก็คือ yogurt รสธรรมชาติที่เราไปซื้อตามร้านนั่นแหละค่ะ มีนาใส่ไปประมาณ สองทัพพีอ่ะ ใส่ไปค่ะ สี่ห้า ช้อนหรือว่าเนี่ย กระป๋องเล็กๆ กระป๋องแบบเนี้ย กระป๋องเล็กๆแบบเนี้ย ใส่ไปได้เลยสำหรับนม สามจุดห้า ลิตร หรือว่านม สามโลครึ่งนะคะ เติมนมค่ะ เติมนมลงไป คน คนนมกับ yogurt เนี่ยค่ะให้เข้ากัน ใครชอบหวานนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปได้เลยนะคะ ตอนนี้ yogurt งวดนี้ไม่ได้ใส่เกลือนะคะ เพราะว่าแม่สามีไม่อยู่ เทลงไปเลยค่ะ ตัวไขมันข้างบนอย่าไปทิ้งเขานะ ตัวนี้คือตัวอร่อยเลยแหละ เสร็จแล้วเราจะคนเบาๆ คนเบาๆ เรียบร้อย แค่นี้เอง เสร็จแล้ว หาฝาปิด หาผ้าคลุม หาผ้าคลุมไว้นะคะ สิบสองชั่วโมง อุณหภูมิห้อง นี่ บางคนบอกว่าให้ทิ้งไว้แค่สี่ชั่วโมง แต่ว่ามีนาทิ้ง สิบสองชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิห้องแบบนี้ บางคนเอากระดาษลังนะคะ ไม่ใช่กระดาษลังสิ กล่องโฟมอะใส่น้ำอุ่นประมาณ สี่สิบสาม องศา แล้วก็เอาตัวเนี้ยวางลงไป แล้วก็อบเอาไว้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง แล้วค่อยมาเปิดดู อุณหภูมิในการอบก็สำคัญนะคะ แต่มีนาทำไว้แบบนี้ ทำไว้แบบนี้ เท่านี้เอง ทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกัน เพราะมีนาทำตอนกลางคืน Good morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ นี่เช้าแล้วนะ มา เดี๋ยวเรามาเปิดกันค่ะ จะเช้ากี่โมงก็ได้นะคะ จะตีห้า หกโมง เจ็ดโมง แปดโมงก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวดูเนื้อใน คือเปิดมานี่หอมมากเลย หอมนม แต่ยังทานไม่ได้นะ อ่ะ ป๊าบ เห็นไหมคะ ว่าเขาแบบ เนี่ยค่ะ เขาจะสั่นได้เป็นเต้าหู้ แบบนี้ แบบนี้เรายังทานไม่ได้นะคะ ไปแตะอะไรเขาไม่ได้นะ คือฝาของมีนามีไอน้ำ เพราะฉะนั้นมีนาจะเอาไอ้ตัวเนี้ยค่ะ เอาตัวทิชชู่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันเป็นแผ่นยาวๆอะ แบบเนี้ย หรือว่าเอาเป็นผ้าขาวบางก็ได้นะคะ วางลงไป เบาๆ เป็นผ้าขาวบางก็ได้นะ วางลงไปเบาๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาลงไป เอาแบบนี้ค่ะ ไปแช่ตู้เย็น หนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะคะ นี่คือเคล็ดลับเลยของคนตุรกี คือถ้าสมมุติว่าเราตักทานตอนนี้เลย มันยังไม่ได้ yogurt มันยังไม่เซ็ตตัวค่ะ มันยังเหลวอยู่ มันยังเป็นน้ำตักขึ้นมา เดี๋ยวน้ำ น้ำของนม น้ำของน้ำเวย์เนี่ยเขาจะขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปแช่ตู้เย็นหนึ่งวันกับหนึ่งคืน พรุ่งนี้ตอนเช้าถึงจะทานได้ เห็นไหมว่าตัวกระดาษทิชชู่เนี่ยค่ะ เขาจะซับน้ำ น้ำเวย์เขาจะออกมา เราก็วางไว้อย่างนี้ละค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดา เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันก่อนนะคะ ตัวนี้มีนาทำใน อ่า ทัพเปอร์แวร์ หรือภาชนะที่มีฝาปิด ทำไว้หลายวันแล้วและหมดไปแล้ว ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ตักออกมาเนื้อแข็งเหมือนกัน นี่เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้แช่ตู้เย็นไว้แล้วนะคะ สองวัน ตักออกมาก็เป็นก้อนแบบนี้ เก็บไว้ในอุณหภูมิ อ่า เขาเรียกว่าในตู้เย็นนะคะ ได้หนึ่งอาทิตย์ เสร็จแล้ว ถ้าใครทานไม่หมด เอามากรองใส่ผ้าขาวบาง ก็จะได้หัวเชื้อ yogurt และหัว yogurt เอาไว้กินอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือเราไม่ต้องทิ้งอ่ะ เอามากรองใส่ผ้าขาวบาง เอาน้ำเวย์ออกค่ะ ได้แต่หัว yogurt มากินอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีนาทำในหม้อเนี่ย ตักออกมาจะแข็งแบบนี้ไหม
จะเปิดให้ดูนะ ตัวนี้นะคะ เราจะซับน้ำเวย์ออก คือตัวน้ำเวย์ยังไงมันก็เยอะอยู่แล้วค่ะ ใครไม่อยากซับก็ไม่เป็นไร แต่เทคนิคเนี่ยมันจะทำให้ yogurt มีความแข็งตัวขึ้น ออกมาแข็งปัง เห็นไหม เป็นก้อน มีนาทำนี่ให้ลูกชาย เขาเรียกว่าจาจืดนะ อาจจะตักให้ดูกัน อร่อยอ่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีความมัน เนี่ย ตักเข้าไปค่ะ เนื้อเด้งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว yogurt ของเรา บางคนทำออกมาแล้วเป็นยางนะคะ เป็นยางก็คือจุลินทรีย์ในหัวเชื้อ yogurt หรือ หรือนมของเรามัน มันมีจุลินทรีย์อีกแบบหนึ่งอยู่ในนั้น มันเลยทำให้ เอ่อ ตัว yogurt เนี่ยเป็นยาง แต่ว่ามันไม่ได้เสียนะ เราควรจะเปลี่ยนหัวเชื้อ yogurt หรือว่าเปลี่ยนเจ้านมที่ซื้อนะคะ มันก็จะแก้ปัญหาได้ อืม อร่อยด้วย แช่ตู้เย็นเก็บไว้เลยค่ะ อันนี้คือแตงกวานะคะ แตงกวาหั่น เล็กๆ แล้วก็เอา yogurt ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วจะใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำเย็น คนตุรกีเรียกจาจึก สูตรนี้มันขาดกันไม่ได้เลยนะ แตงกวาฝนฝนก็ได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไป แล้วก็เป็นซุปเย็นค่ะ ซุปเย็นแตงกวานั่นเอง สไตล์ตุรกี yogurt ทำเอง ข้นๆเค็มๆ
และก็ yogurt บ้านๆทำเอง